อ่ะอันนี้เป็น เป็น PP สีแดงนะเพื่อน PP สีแดง PP ตัวนี้ก็คือ อันนี้เราใช้กับชีวิตประจำวันของเราเลยนะเพื่อน ใช้กับชีวิตประจำวันเราจริงๆ ก็คืออันนี้เป็นตะกร้าขนมจีนนะ เนี่ยตะกร้าขนมจีนเห็นไหม เนี่ยตะกร้าขนมจีน PP สีแดงนะตัวนี้ได้น้ำมันดีมากเพื่อน ได้น้ำมันอันดับหนึ่งเหมือนกันครับ อันดับหนึ่งก็คือร้อยโลก็กากประมาณสักหนึ่งกิโลครับกากประมาณคือหนึ่งกิโล เอ่อได้น้ำมันร้อยร้อยร้อยห้าลิตรร้อยสิบลิตรแล้วแต่ครับตัวนี้ เนี่ย พวกขาพัดลม เนี่ยขาพัดลม เนี่ยโต๊ะ เนี่ยโต๊ะเก้าอี้ ต่างๆ เนี่ยฝา ฝาเออ ฝากล่องข้าว อ่าฝากล่องข้าวเนี่ย เนี่ยถ้วยข้าวเนี่ยถ้วยข้าว เนี่ย เนี่ยก็ถ้วยข้าว เห็นไหม ถ้วยข้าว อ่า ก็นี่ก็ตะกร้า เห็นไหมตะกร้า ตะกร้าเราใส่ ตะกร้าเราใส่ของอันนี้คืออันนี้ก็ตะกร้าผลไม้เนี่ยตะกร้าผลไม้ตัวนี้ลอยน้ำนะ ลอยน้ำเนี่ยอยู่ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมตะกร้าใส่เสื้อผ้า เนี่ย อันนี้ตะกร้า ใส่งานทั่วไปจิปาถะ ตะกร้าใส่ผักใส่อะไรก็ได้เนี่ยตะกร้าอย่างเงี้ยเหมือนกันครับเพื่อน เหมือนกัน อันนี้เป็นสีแดงนะ สีแดงเวลาเราโม่สีชมพูสีอะไรก็ช่างเราโม่สีฟ้า เนี่ยสีม่วงเราก็โม่รวมแดงเลย อ่าเราโม่รวมแดงเลย เนี่ยก็คือ พลาสติกตัวเนี้ยอันนี้ PP นะใช้ชีวิตประจำวันของเราเพื่อนๆเดินเดินข้างทางเดินตามบ้านตามอะไรถ้าเจอเก็บเอาไว้เลย อ่าเราเก็บเอาไว้เลยเอาไว้ใช้ ใช้กับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันอบได้น้ำมันดีครับเพื่อนตัวนี้อบได้น้ำมันชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเลยนะ เอออบน้ำมันชั้นหนึ่งเลยเพราะว่า อ่าร้อยโลก็แป้งประมาณหนึ่งกิโลครับหรือหนึ่งกิโลครึ่งแล้วแต่ครับ อ่าเท่าฐานนะเท่าฐาน ประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ตะกร้าพวกนี้เนี่ยคือใช้ชีวิตประจำวันของเรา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 มองเห็นปุ๊บเราเออที่ที่อธิบายอยู่นี่คือ อธิบายอย่างนี้เราก็มองเห็นภาพแล้วว่าเออเราเดินเดินไปเห็นเราก็เก็บมาเก็บมาไว้ไว้โยนไว้โยนไว้ อ่าเราอบได้น้ำมันเอามาอบ เนี่ยเราเราเอามาอบของเราอบน้ำมันของเรา เนี่ยก็คือมองเห็นภาพแล้วเพื่อนมองเห็นภาพแล้วว่า เอออันนั้นก็ใช่อันนี้ก็ใช่ อ่าทุกอย่างคือใช่หมดเลย ที่อธิบายมันนี่คือของจริงหมดเลยนะเพื่อนของจริงหมดเลย นะเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวจะบอกสีแต่ละสีไปเรื่อย อ่าเนี่ยข้างล่างก็เหมือนกัน สี อ่าแต่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ได้น้ำมันน้อย อ่าตัวนี้จะได้น้ำมันน้อย ได้น้อยหนึ่งเนี่ยได้น้ำมันไม่ค่อยเยอะตัวนี้ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวอธิบายทีหลัง อ่าเดี๋ยวไปทีหลังอ้าว โอเคครับเพื่อน ก็คืออันนี้ PP แดง PP แดง ลักษณะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ขอบคุณที่รับชมครับแจ้ว